สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ มื้อนี้มากับบ่าวเอกครับ บ่มีงานครับมื้อนี้ หลังจากเมื่อคืนเล่นอยู่บุรีรัมย์ไปนะครับ ก็เลยแยกกับไอ้เข็มกมลชัยมานะครับ ผมก็เลยมาเข้าบ้านมานอนบ้านนะครับ นอนบ่หลับบัดนี้ ตื่นแต่ตี 1 เลยคิดไปคิดมาอยากนึ่งปลาซะเด้ ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้สิมาหาย่างตลาด อันนี้เป็นตลาดรัตนบุรีครับ เป็นตลาดในอำเภอนะครับ รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ว่าสินึ่งปลา เมนูนึ่งปลามื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างตลาดไปหาซื้อปลากันครับ ไปพี่น้องไป นี่นะครับ ด้านล่างตลาดนะครับ สั่นบ่พี่น้อง โอ้ ไม้กันสั่นก็บ่ได้เอามา นี่ครับ ไปซื้อตับย่างก่อนครับ ตับย่างข้าวเหนียวนะครับ ย่างลงมาด้านล่าง ก็จะเจอนะครับผม ไปต่อครับ อันนี้เป็นร้านพริกแห้ง หอมกระเทียมหมากพลูก็มีครับ ปลาเค็มก็มีครับ นี่ โอ้ เห็นข้าวจี่พี่น้อง พาย่างเบิ่งข้าวจี่ก่อน ข้าวจี่ สาวขายข้าวจี่
จักชุดเฮา
ก้อนจักบาท ฮะ ก้อนละ 5 บ่ครับ
ค่ะ ถุงละ 20
เอาถุงละ 20
จักชุด
เอาเท่าใด
เอา นี่บ่
มันใหญ่มูนกะทิมันแซ่บ
เอานี่ถุงหนึ่ง นิ่ม ข้าวจี่นะครับ
ชุดหนึ่ง
ครับ
แข็ง
โอ้ หอมขนาดครับ นี่สาวขายข้าวจี่เฮา โอเค 20 บาท ขอบคุณครับ ต่อครับพี่น้อง ขนมจีนก็มีนะครับ โอ้ย สะเทือนเลยเด้อพี่น้อง ไม้กันสั่นลืมอยู่ลังสุดยังวะ ใส่ลังสุดไว้ ด้านนี้ก็จะเป็นผัก อุ้ย ดอกกระเจียวก็มีแล้วครับ ดอกกระเจียวพี่น้อง เกิดแล้วบ่ โอ้ย เสียดายได้กินคนไปเมื่อเช้า โอ้ ผักป่าเริ่มเกิดแล้วครับ เริ่มหลายแล้ว ดอกกระเจียว ผักอิหยังก่อนที่มันเกิดนำทรายไหม ผักขี้บ่อ นี่นะครับ บรรยากาศตลาดเช้าครับ
ก็ต้องเติมเครื่องผมแล้วก็ปล่อยไวไฟ
ขายกล้วย ขายผลไม้
สูงอ่ะจ้า มีขนมจีนน้ำยาไก่หมี่กะทิเส้นใหญ่เส้นเล็กต้มร้อนๆ
มะละกอยาวถุงละ 50 ถูกมากเลยครับ
แกงนี่มีแกงส้มผักรวมแล้วก็พะแนงหมูแค่นั้นแหละอาจารย์
คือกับฟักทอง 55 บาท ต่อครับ ผักสดผักสดครับ ผักขะแยงบ่ ขะแยงก็มีพี่น้อง ปลาตะโก ร้านนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะครับ ฟักทองอันนี้ยังบักต้นบ่ฟักบักแป้งครับ ถุงละ40ขายไก่ขายหมู มีหมดแล้วครับ เห็นร้านปลาแล้วแล้วย่างเบิ่งก่อน อันนี้ปลานิลตัวใหญ่ๆปลาดุกก็มีครับ โอ้ตาลายบ่พี่น้อง นี่เป็นผักสดร้านผักสดครับร้านใหญ่ครับ นี่ก็จะเป็นปลา ปลานิลและปลาดุก เดี๋ยวย่างเบิ่งรอบๆครับ ส่วนด้านล่างส่วนมากจะเป็นผักสดนะครับแต่ว่าก็มีหลายๆอย่างนะว่าพวกกับข้าวก็ยังมีนะครับ ข้าวยามมื้อเช้าแล้วก็มีของหวานก็มีนะครับ ลอดช่อง ของหวานโอ้ดีเด้ นี่เด้ ลูกสวาย
มันจะกินเอง อย่าเห็นให้กันงงมึง
นี่ตัวใหญ่แล้ว นี่ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับอีกถนนเส้นหนึ่ง ของตลาดรัตนบุรี ฝั่งเนี่ยของปลาสิหลายของแบบชาวบ้านเพิ่นแต่เป็นผักก็เป็นผักปลูกในสวนนะครับ ปลานิลปลาดุก หม้อเย็นมันย่อยๆ ไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับ เห็ดนางฟ้าก็มีครับ นางฟ้านางลม อยากได้บวบเหลี่ยมไปนึ่งใส่ปลาอยู่ครับ
มีแล้วแต่มันไม่พอ
นี่นะครับ เป็น เริ่มสิขึ้นถนนใหญ่แล้วครับ ด้านบนตลาดนะครับ ก็สิมีร้านผักแบบบ้านเฮานะครับ ปลูกเอง ปลูกนำฮั้วนำสวน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นปลูก
โอ้ย เพิ่นเขาลืมชาร์จไฟเมื่อวานเมื่อคืนนี่
ปลาค่อใหญ่ นี่นะครับ เป็นโซนผัก ผักแบบผักธรรมชาติบ้านเฮาครับ โซนชั่วคราวครับ วางขายชั่วคราว เฉพาะยามมื้อเช้า
เดี๋ยวเอง
เจอแล้วครับ ปลาดุกนะครับ เอาปลาดุกโลหนึ่งครับ เฮ็ดแบบเอาไปนึ่งนะครับ ไปนึ่ง
ป้าหา
ใช่ครับ
78 บาท
ครับ โลละ 65 แต่ว่าเกินโลมา 78 บาท ได้แล้วครับ ไปซื้อผักต่อครับ ไปต่อครับพี่น้อง ต้นหอมผักชีครับ ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวป่าครับ สดๆ เลยนะครับ อันนี้ถุงละ 50 ครับ เป็นดอกไว้ คนบ่ทันมาอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าใบบัวบก ผักหนอก มันเป็นผักขี้บอบ่ ผักบวบครับ พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งบักพริก 30 บาทครับ พายเซ่ครับ <laughs> ป๊าด คิดเห็นยามมันแพงนะครับ หน่วยละบาท แต่ตัวนี้ 30 บาท จนหนักนะครับ หนักมืออึ้งตึงเลย ได้แล้วนะครับได้ถึงบ่ ต้นหอมผักชี
10บาทบักพริกแล้วบ่ละ
เป็น20ต้นหอมผักชีได้แล้วครับผมไป ครับพี่น้องได้ของนาซีครบแล้วครับไปเอาสิกลับไปที่บ้านนะครับไปทำ เมนูนึ่งปลากันต่อนะครับไปพี่น้องเดินทางกลับไปเนี่ยได้ของครบแล้วครับ เอาละครับพี่น้องถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำลังจอดรถจอดลาได้แล้วนะครับอันนี้เป็น บรรยากาศยามเช้าครับ แจ้งพอดีตอนผมไปมันบ่ทันแจ้งนะครับ ถ่ายยามมื้อเช้าให้เบิ่ง ขี่ตะเวนแดงกำลังขึ้นนะครับ หญ้าก็ ขึ้นครับผมบ่ได้อยู่หลายมื้อ ปลูกหญ้าเนเปียไว้ให้งัวนะครับ ถึงแล้ว เฮือนพี่สาวครับมันกำลังดังไฟ นึ่งข้าวกันอยู่ครับ ควันไฟเกี่ยวปลายไม้ยามมื้อเช้า ช่วงสว่างสว่างนะครับ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวจะขออนุญาตไปเก็บของลงเตรียม เมนูนะครับเตรียมทำเมนูนึ่งปลาวันนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไหมนะครับ อีกเป็นคลิปหนึ่งเนาะมัน ส่งสียาวแล้วคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่าย ขั้นตอนการทำนึ่งปลานะครับแล้วก็เวลามันสุกแล้วนะครับ นะครับเก็บของแป๊บนึงนะครับ